สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ขนเหรียญที่ช่องสมาคม ชาแนล เก็บมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ดู ก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นของรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ ก็จะงัดออกมาให้ดูนะครับ เหรียญที่มาให้ดูนี่ก็คือเหรียญที่เก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ คัดได้ก็เก็บ หาได้ก็เก็บ พบเจอก็เก็บ แต่ยังไม่มีความนิยมยังไม่มีความนิยมเก็บทำไม ก็เก็บตามความชอบนะครับ และเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีราคาซื้อขาย นี่คือเหตุผลของช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็เลยมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันดับแรกก็จะให้ดูเหรียญรุ่นเก่านะครับ เหรียญรุ่นเก่าก่อน ให้ดูทีละสองเหรียญเลย เนื่องจากว่าเหรียญมันเยอะนะครับ มันจะได้จบเร็วๆ คลิปจะไม่ได้ยาวนะครับ วิธีดูเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ต้องดูให้ถูกลักษณะ ถูกลักษณะก็คือดูแบบนี้นะครับ จับรูปวัดตรงขึ้นแล้วก็หมุน แบบนี้เรียกว่าพระเศียรเอียงนะครับ รุ่นเก่า เหรียญพระเศียรเอียงรุ่นเก่า ปีพศอะไร ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเหมือนกัน เอียงเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ เหรียญรุ่นเก่า ต่อมาก็มาดูเหรียญรุ่นใหม่ เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้ขออภัยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระเศียรเอียงนะครับ เหรียญพระเศียรเอียง เอียงมากๆแบบนี้ น่าเก็บนะครับ เอียงมากๆแบบนี้น่าเก็บ เอียงน้อยๆไม่น่าเก็บจะเสียเวลา นะครับ ก็อาจจะมี ท่านผู้ชม หลายๆท่านนะครับ ชอบ ก็มาดูกันให้คุ้ม สุดๆดูเต็มๆ ดูเต็มๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ เหรียญของรัชกาลที่เก้าถ้าเป็นพระเศียรเอียง จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ปีอื่นๆก็ จะเป็นปีห้าเจ็ดนี่ก็ จะเยอะเหมือนกัน ส่วนปีอื่นๆ ก็ไม่เคยพบเจอ นะครับ จะพบเจออยู่ ก็ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ส่วนมากก็จะ เกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ตั้งแต่พระเศียรเอียงจนถึง พระเศียรตรง ทางช่องของเราพบเจอ นะครับก็ดูไปแล้วนะครับ เหรียญของรัชกาลที่เก้า ก็มาดูรัชกาลที่สิบกันบ้าง นะครับ เหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับ ก็จะจับ ลักษณะเดียวกันแบบนี้ นะครับเหรียญรัชกาลที่สิบเหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นพระเศียรเอียงเหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่เหมือนกัน นะครับ จะเป็นพระเศียรเอียง เหรียญนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเมื่อก่อนเราเคยเจอปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับรัชกาลที่สิบพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรง มาปัจจุบันเราก็มาเจอในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่ก็คือเหรียญ ที่ทางช่องของเรา นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู เป็นเหรียญเอียง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทางช่องของเราเก็บ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันต่อคลิปต่อไปกับเหรียญพระเศียรเอียง สวัสดีครับ